สวัสดีครับ เรามาลุยติวเข้มเพื่อพิชิตข้อสอบนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการกันเลยนะครับ ในการทบทวนครั้งนี้เนี่ย เราจะมาเจาะลึกเฉพาะเนื้อหาสำคัญที่ต้องรู้แบบเน้นๆ เพื่อให้พร้อมสำหรับสนามสอบมากที่สุดครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย กับหัวข้อที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของข้อสอบเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพิธีการศุลกากรสำหรับการนำเข้าแล้วก็การส่งออกสินค้าครับ โอเคครับ เราจะไล่เรียงกันไปตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมด 6 หัวข้อสำคัญสำคัญ คือจะเริ่มตั้งแต่ภาพรวมกว้างๆ ไปจนถึงรายละเอียดแบบเจาะลึกที่มักจะเจอกันในข้อสอบเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดอย่างเป็นระบบครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจบทบาทแล้วก็ภารกิจหลักของกรมศุลกากรกันก่อนนะครับ เพราะมันเป็นเหมือนรากฐานของทุกเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้เลยครับ ประเด็นที่อยากให้จำให้ขึ้นใจสำหรับข้อสอบเลยก็คือ กรมศุลกากรเนี่ยเขามีภารกิจสำคัญอยู่ 2 ด้านที่ต้องทำให้สมดุลกันนะครับ 1. คือการอำนวยความสะดวกทางการค้าให้มันลื่นไหลที่สุด 2. ก็คือการปกป้องสังคมและความมั่นคงของประเทศไปพร้อมๆกัน ซึ่งแนวคิดเรื่องการสร้างสมดุลเนี่ยแหละครับ ที่มักจะถูกหยิบไปออกข้อสอบในเชิงวิเคราะห์สถานการณ์บ่อยๆ พอเข้าใจภาพรวมภารกิจแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ด่านแรกสุดเลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะนำเข้าหรือส่งออกสินค้า นั่นก็คือ เรื่องของการลงทะเบียนครับ จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วทำผ่านระบบที่ชื่อว่า Customs Trader Portal ซึ่งมันสะดวกแล้วก็เร็วมากเลยครับ ในข้อสอบก็อาจจะมีถามชื่อระบบหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกันนะครับจำชื่อนี้ไว้หน่อยก็ดีครับ มาถึงส่วนนี้ครับเราจะมาค่อยๆ แกะกระบวนการนำเข้ากันทีละส่วน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญมากๆ แล้วก็ออกสอบบ่อยสุดๆ เลยครับ นี่แหละครับ 4 สเต็ปหลักที่ครอบคลุมกระบวนการนำเข้าตั้งแต่ต้นจนจบเลย อยากให้จำลำดับขั้นตอนนี้ให้ดีนะครับ เพราะข้อสอบเนี่ยชอบเอามาถามสลับไปสลับมาเพื่อทดสอบความแม่นยำของเราครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆของสไลด์นี้เลยก็คือ การทำความเข้าใจว่าใบขนสินค้าขาเข้าเนี่ยมันคือเอกสารที่สำคัญที่สุดจริง ๆ นะครับ เป็นเหมือนจุดสตาร์ท เป็นข้อมูลตั้งต้นสำหรับทุกขั้นตอนที่จะตามมาทั้งหมดเลย พอเราเข้าใจฝั่งขาเข้าจนเคลียร์แล้วนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งส่งออกกันบ้าง ซึ่งกระบวนการโดยรวมก็จะคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีจุดแตกต่างที่สำคัญอยู่เหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าขั้นตอนจะดูคล้ายๆกับการนำเข้านะครับ แต่ข้อแตกต่างที่สำคัญมากๆของการส่งออกเนี่ย จะเน้นไปที่การตรวจสอบก่อนที่ของจะออกจากประเทศ แล้วก็มีการรายงานข้อมูลครั้งสุดท้ายหลังจากที่ของถูกโหลดขึ้นเรือหรือเครื่องบินไปแล้ว จุดนี้แหละครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ และอาจจะถูกหยิบไปถามในข้อสอบได้ และไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าหรือส่งออกนะครับ สิ่งที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันในยุคนี้เลยก็คือ ระบบ e-customs ครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการทำงานศุลกากรยุคใหม่เลยก็ว่าได้ มาถึงอีกหนึ่งหัวข้อสุดคลาสสิกที่เจอในข้อสอบบ่อยมาก แล้วก็ต้องการความเข้าใจที่ชัดเจนมากๆ เลยนะครับ ตั้งใจดูส่วนนี้กันให้ดีๆ เลยครับ การที่เรารู้แล้วก็แยกความแตกต่างระหว่างของสองประเภทนี้ได้เนี่ย มันคือคุณสมบัติที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรทุกคนต้องมีเลยครับ ขาดไม่ได้จริงๆ สไลด์นี้คือชัดเจนมากๆ เลยนะครับ ถ้าจะให้จำง่ายๆ เลยก็คือ ของต้องห้ามหมายถึง never คือห้ามเด็ดขาด ไม่ว่ายังไงก็นำเข้าหรือส่งออกไม่ได้ ส่วนของต้องกำกัดหมายถึง maybe คืออาจจะนำเข้าหรือส่งออกได้ แต่ต้องมีเอกสารใบอนุญาตที่ถูกต้องครบถ้วนมาก่อนครับ ของพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุกคามโดยตรงต่อความปลอดภัยของคนในสังคมศีลธรรมอันดีหรือความมั่นคงของประเทศ ก็เลยถูกห้ามแบบเด็ดขาดเลยครับ สำหรับสินค้าในกลุ่มนี้นะครับ จะต้องไปขออนุญาตจากกระทรวงหรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยก่อน กรมศุลกากรถึงจะตรวจปล่อยให้ได้ครับ ซึ่งในข้อสอบเนี่ยก็มักจะถามเชื่อมโยงไปถึงบทบาทของหน่วยงานอื่น ๆ ด้วยนะครับ ดังนั้นการจับคู่ประเภทสินค้ากับหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตได้จึงสำคัญมาก ๆ เลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่สุดที่ต้องจำให้แม่น ๆ เพื่อเตรียมตัวก่อนเข้าห้องสอบกันครับ สรุปก็คือ ถ้าเราเข้าใจและจำคอนเซปต์หลัก ๆ ทั้ง 6 ข้อนี้ได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็ถือว่ามีพื้นฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ที่จะไปรับมือกับข้อสอบในส่วนนี้ได้อย่างมั่นใจเลยครับ เนื้อหาทั้งหมดที่เราทบทวนกันในวันนี้นะครับ ถือเป็นโครงสร้างความรู้ที่สำคัญมาก ๆ ของเรื่องพิธีการศุลกากรเลย ก็ขอให้ทุกคนเอาไปต่อยอดแล้วก็ทำข้อสอบได้อย่างมั่นใจเต็มที่เลยนะครับ โชคดีในการสอบครับ